สนับสนุนรายการโดย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้ดิฉันเดินทางแบบรักโลกนะคะ นี่ค่ะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของวินโนนี่ค่ะ และท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะว่าถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้อยู่ในท้องถนนเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะเกิดอะไรขึ้น คุณภาพอากาศนะคะก็จะดีขึ้นมากเลยค่ะ ดิฉันเดินทางมาที่ปั๊มบางจากศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่งบางจากเขาผนึกกำลังกับยิบอินซอยและไอมอเตอร์ ลงทุนในบริษัทวินโนนี่เพื่อขยายเครือข่ายการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เปิดสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่า Battery Swapping Station นะคะ สี่สิบ สถานีในปีนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะด้านหลังดิฉันนี่นะคะคือตัว swapping แบตเตอรี่นะคะที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขับมาแล้วสามารถที่จะมาสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ตู้นี้ได้เลยนะคะซึ่งจะกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพคุณรวีคะความสำเร็จในการระดมทุนครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ถือว่าเป็นการระดมทุนที่สำเร็จอย่างมากเลยนะครับ เราได้ partner มา สอง รายคือ iMotor นะครับแล้วก็ Yip Insoy นะครับผมซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็จะเป็น strategic partner ของ Winoni เพื่อขยายการดำเนินการ Winoni ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ครับผม
คือเรามีคนที่หัวใจสีเขียวเหมือนกันมาร่วมงานกันนะคะเอาเงินตัวนี้ไปทำอะไรคะ
ถูกต้องครับ เราจะไปขยายฐานลูกค้าของ Winoni นะครับให้เข้าถึงผู้ใช้ได้มากขึ้นนะครับ ประมาณการว่าสิ้นปีนี้เราน่าจะเห็นผู้ใช้ Winoni บนท้องถนนเนี่ยประมาณ สองถึงสามพัน รายนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือจะนำไปสร้างเนี่ยนะครับ swap station ตัวนี้นะครับให้ทั่วกรุงเทพภายในสิ้นปีนี้ครับ
ไปสร้างสถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะกระจายฐานผู้ใช้
ให้กว้างขึ้นให้เพราะว่าเราเห็นว่า Winoni เป็นนวัตกรรมที่ที่ดีต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ท่านผู้ชมคะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นรถสีขาวเขียวแบบนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตามท้องถนนเห็นพี่วินขับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้คนที่จะเข้าถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้ได้เนี่ยจะเป็นใครบ้าง
เบื้องต้นเราก็เริ่มต้นที่พี่วินนะครับพี่ไรเดอร์ส่งอาหารส่งของนะครับ แต่เราก็เปิดกว้างให้กับประชาชนทั่วไปที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
เอาพูดง่ายๆคือว่าถ้าใครที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วสนใจจะใช้เนี่ยคือมาเช่าหรือยังไงคะ
ตอนนี้เป็นรูปแบบเช่าครับ
วันหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
เท่ากับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคือได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยได้แบตเตอรี่ที่เต็มด้วยแบตหมดก็มาเปลี่ยนแบตได้ด้วย
ถูกต้องครับ
วินโนนี่เองก็ยังพร้อมเปิดรับพันธมิตรรายใหม่ๆเข้ามาเพื่อขยายเครือข่ายให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราก็อยากเชิญชวนคนที่มีหัวใจสีเขียว หัวใจเหมือนกันนะครับ ที่ต้องการเห็นกรุงเทพเห็นประเทศไทย มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ มีการใช้รถไฟฟ้าที่มากขึ้น เราก็ยินดีที่จะพูดคุยกับผู้ที่สนใจ จะได้มาร่วมกันพันธมิตร ช่วยกันพัฒนาธุรกิจวิโนนี่ให้เติบโตเป็นธุรกิจหลักของประเทศไทยต่อไปครับ
ท่านผู้ชมคะ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์วินโนนี่แล้วแบตหมดนะคะ ต้องทำอย่างไร คุณพิรศักดิ์คะต้องทำยังไงบ้าง
ขั้นแรกนะครับเมื่อลูกค้านี่เป็นสมาชิกแล้วเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน Winno นี่ทำการลงทะเบียน
ค่ะ
ระบบจะส่ง โอ ที พี มาให้เรา เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยสมาชิกก็จะได้ คิว อาร์ Code ประจำตัวสำหรับไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่สถานี ผมสามารถจองแบตเตอรี่ไว้ล่วงหน้าได้ก่อนที่เข้ามาที่สถานี
เราจะรู้ได้ยังไงว่าไปเปลี่ยนที่ปั๊มไหน
ขั้นตอนง่ายมากพอเรากดจองแบตเตอรี่ปุ๊บแอปพลิเคชันจะแนะนำสถานีที่ใกล้ที่สุดให้สำหรับเรานำทางไปที่สถานีได้เลย แล้วก็เลือกสถานีทำการจองแบตเตอรี่ปุ๊บอันนี้เราก็ขับรถมาถึงที่นี่ปุ๊บมาถึงหน้าจอเลย
ค่ะ
แตะยืมหรือคืนแบตเตอรี่ เสร็จแล้วเขาบอกให้เราสแกน คิว อาร์ Code ประจำตัว เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่แบตลูกที่หนึ่งและสองเราก็ถอดจากรถเลยครับ
ในมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่สองลูก
ใช่ครับ ระยะทางในการวิ่งเนี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตู้ก็บอกให้เราสแกน เมื่อสแกนเรียบร้อย ตู้ก็จะทำการเปิดตู้ที่เป็นช่องว่างให้
คือให้เอาแบตที่หมดแล้วไปชาร์จด้วย
ใช่ แล้วก็ปิดตู้ปุ๊บ ตู้ก็จะทำการเปิดแบตเตอรี่ให้
เราก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนเอาแบตเตอรี่
มาใส่รถได้เลย
ลูกใหม่มาใส่มอเตอร์ไซค์ได้เลย
ใช่ครับ จบขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แค่นี้เอง
แต่ต้องย้ำนะคะท่านผู้ชมคะที่จะมาสับเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเขาได้นี่คือต้องเป็นสมาชิกของวินโนนี่และก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ที่เช่าจากวินโนนี่
ใช่ ใช่ครับผม
โดยอัตราค่าเช่าอยู่วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคือได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งแบตเตอรี่ฟรีด้วย
ไม่แค่นั้นนะครับ สัญญาหนึ่งปีไม่ต้องเสียค่าพรบเรามีประกันรถหาย มีค่าซ่อมเมื่อเกิดอุบัติเหตุให้อีก สามพัน บาทด้วย ค่าอุปกรณ์ใช้จ่ายสึกหรอเราซ่อมให้ฟรี
คือคนใช้มีหน้าที่ใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว
นี่คือวินโนนี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ ไปคุยกับ partner ใหม่ที่เข้ามา
พอเรามาได้เจอวินโนนี่ของบางจากเนี่ยเราก็มีความสนใจในธุรกิจนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องทั้งนวัตกรรม แล้วก็ความมุ่งมั่นของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม ยิปซอยก็เลยเข้ามาคุยกับบางจากเลยว่าเราสนใจในเรื่องนี้แล้วก็อยากจับมือแล้วไปด้วยกัน เราก็มีความเชื่อมั่นว่า มันให้ทั้งเรื่องอากาศที่ดีต่อสังคม ให้เรื่องการสนับสนุนของความสร้างสรรค์ของเด็ก แล้วก็ให้กับเรื่องเศรษฐกิจของคนที่มาร่วมใช้ตลอดไป สิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือทุกอย่างใดก็คือการได้แทนคุณแผ่นดิน การร่วมมือของเราทั้งคู่ บางจากวิโนนี่ยีเป็นซอย แล้วก็ไอมอเตอร์เนี่ยเรามุ่งหวังสิ่งที่เราจะทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยที่เราอยู่ร่วมกันค่ะ
ทาง iMotor ได้เห็นถึงการเจริญเติบโตของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งในปีที่แล้วมีการจดทะเบียนในส่วนของมอเตอร์ไซค์มากถึงหนึ่งล้านแปดแสนคัน เราเล็งเห็นถึงศักยภาพของวินโนนี่ซึ่งเป็นการบริการให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และสามารถสลับเปลี่ยนแบตเตอรี่ในปั๊มบางจากได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง iMotor เลยจึงตัดสินใจเข้ามาร่วมลงทุน เพื่อร่วมกันสร้างความแข็งแกร่งให้วินโนนี่ให้มีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น นอกจากจะจะช่วยเหลือทางวินโนนี่ทางด้านงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง งาน spare part ของรถมอเตอร์ไซค์แล้ว เรายังมาออกแบบร่วมกันเกี่ยวกับตู้ swap แบตเตอรี่
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะได้รู้จักกับวินโนนี่ไปแล้วนะคะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จะช่วยให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย บีออน สามสอง หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะในยุคนี้การใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะคะหรือว่าระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะเป็นพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวนะคะและที่สำคัญเนี่ยราคาระบบเนี่ยถูกลงกว่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งทีเดียวค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมมาเรียนรู้การติดตั้งและการใช้งานระบบพลังงานแสงอาทิตย์ดิฉันอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมพลังงานแสงอาทิตย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะของ พี เอ Encom Smart Solution พามาคุยกับผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมที่นี่ค่ะคุณก้าวคุณก้าวคะที่นี่เนี่ยอบรมอะไรบ้าง
เป็นเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ครบทุกระบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ on grid off grid
ค่ะ
hybrid หรือเป็น solar pump นะครับ เรามีสอนครบทุกระบบเลยครับ
แล้วคนที่จะมาอบรมที่นี่มาเรียนรู้เนี่ยเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์การติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เขาต้องมีความรู้อะไรมาบ้าง
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ
ชั่วโมงแรกของการสอนเลยเนี่ยสอนอะไรบ้างคะ
เราก็เริ่มตั้งแต่ basic เลยนะครับ basic ของทางด้านไฟฟ้าก็เป็นเรื่องของวัตต์โวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็ค่อยไปประยุกต์ในส่วนของระบบ on grid นะครับ แล้วก็ไปประยุกต์ในเรื่องการออกแบบระบบ off grid คำนวณเลยว่าเราจะต้องออกแบบขนาดแบตเตอรี่อย่างไรนะครับ ใช้จำนวนแผงเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการใช้งาน
เวลาที่เราใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะท่านผู้ชมคะเราจะเห็นแผงโซลาร์เซลล์มันมีมากกว่าแผงโซลาร์เซลล์ในหนึ่งระบบนะคะเพราะว่าเวลาที่แสงแดดมากระทบกับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะได้ไฟฟ้ากระแสตรงจากนั้นต้องแปลงกระแสตรงมาเป็นกระแสสลับใช้ในบ้าน
ใช่ครับ คือในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ส่วนที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ก็จะบอกว่ามันเป็นระบบอะไรนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าเราต้องการใช้ระบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ on grid เราก็เลือกอินเวอร์เตอร์แบบระบบ on grid เราต้องการใช้โซลาร์ปั๊มเราก็เลือกอินเวอร์เตอร์แบบโซลาร์ปั๊มนะครับ
ค่ะเท่ากับส่วนสำคัญจริงๆก็จะมีสองส่วนหลักๆก็คือแผง
ครับ
กับอินเวอร์เตอร์
อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ไม่ว่าระบบเล็กระบบใหญ่ควรจะต้องมีด้วยนะครับ ในเรื่องของฟิวส์เบรกเกอร์ Surge Protection นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็สอนด้วยว่าเราจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ตรงนี้ยังไง เราต้องการเน้นที่ว่าคนที่มาเรียนนะครับ เอากลับไปทำได้ เอากลับไปทำได้อย่างเดียวไม่พอ จะต้องติดตั้งได้ แล้วก็ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยกับระบบด้วย
อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของเรื่องฟิวส์นะครับ ก็ป้องกันกระแสเกินนะครับ ในเรื่องของ Surge Protection นะครับ ป้องกันในเรื่องของฟ้าแฉลบ
ต้องมีระบบป้องกันนะคะเพื่อเกิดความปลอดภัยในการใช้งานระบบพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง
ใช่ครับ
อย่างทุกวันนี้แผงเนี่ยมันก็มีการพัฒนาขึ้นไปมากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ราคาของระบบพลังงานแสงอาทิตย์เทียบกับสัก
ครับ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ถูกลงครึ่งหนึ่ง อย่างสมมติระบบ สิบ กิโลวัตต์ ถ้าณปัจจุบันตอนนี้ราคาต้นทุนในการติดตั้งอาจจะอยู่ประมาณสัก สามแสน เศษๆนะครับ แต่ถ้ามองย้อนไปประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้ว ราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก หกแสน ครับ ก็ถูกลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ไม่ยาก
ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เข้ามาอบรมส่วนใหญ่เป็นอาชีพไหนคะ
หลักๆเลยก็จะเป็นคนที่สนใจบุคคลทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นช่างนะครับที่ต้องการมาเรียนแล้วก็เอาไปประกอบเป็นอาชีพรับติดตั้งโซลาร์เซลล์
คือก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยพอมีความนิยมใช้โซลาร์เซลล์มากขึ้นเนี่ยช่างก็เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ตามความต้องการของลูกค้านั่นเอง
ใช่ครับ
ถ้าบ้านเราเนี่ยใช้ไฟเดือนละเท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคา
จะแนะนำว่าค่าไฟต่อเดือนขั้นต่ำนะครับ สักประมาณ สามพัน ติดตั้ง สาม กิโลวัตต์ เพื่อลดค่าไฟในส่วนของกลางวันได้แล้วครับ
จะติดตั้งแล้วคุ้มเนี่ยต้องใช้ไฟตอนกลางวันด้วยไหม
ต้องใช้ไฟกลางวันด้วยใช่ครับ
คือมีแสงแดดก็มีกระแสไฟฟ้าใช้เป็นพลังงานสะอาดนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นด้วยเห็นว่าศูนย์อบรมที่นี่จะเปิดฝึกอบรมเร็วๆนี้
ใช่ ก็รอบถัดไปเนี่ยก็จะเป็นวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมเป็นไงบ้าง
ก็ท่านละ สามพันเก้าร้อย บาทครับ
และคนที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยเขาจะได้ใบประกาศอะไรบ้างคะ
ก็คือจะได้เป็นใบประกาศจาก พี เอ็น Com Smart Solution นะครับ ซึ่ง สามารถไปใช้ประโยชน์ตรงที่ว่าในอนาคตถ้าคนเรียนต้องการเป็นช่างโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสะสมในการไปขอสอบเป็นช่างโซลาร์ได้นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ทดสอบช่างโซลาร์ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะครับ ก็จะเป็นเอกชนรายแรกในประเทศตอนนี้
อบรมกี่วันถึงจะได้ใบประกาศ
อบรมเป็นเวลา สอง วันครับ ก็ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย ทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
มีภาคทฤษฎีและลงภาคปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ
ปฏิบัติด้วยใช่ครับ ระบบที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ เซตนะครับ ก็จะมีครบทั้งระบบ on grid off grid hybrid นะครับ แล้วก็จะมีของ solar pump นะครับ
คนมาเรียนมาอบรมเนี่ยก็จะได้สัมผัสของจริงด้วยนะคะแล้วก็ได้ใบประกาศที่รับรองโดย
กระทรวงแรงงาน
เอาละค่ะได้รู้จักกับศูนย์ฝึกอบรมนี้กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปคุยกับผู้บริหารของ พี อี เอ Encom Smart Solution
บริษัท พี เอ Encom Smart Solution เรานะครับก็เป็นบริษัทลูกของ พี เอ Encom International นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นโยบายของบริษัทเรานะครับก็เพื่ออยากจะให้ประชาชนนี่ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนที่เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเราจึงมาดำเนินการเรื่องการจัดฝึกอบรมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เรามีการฝึกอบรมอยู่สี่ศูนย์ด้วยกันกระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับที่สุพรรณบุรีลำปางสระแก้วแล้วก็ที่บุรีรัมย์นะครับ นอกจากงานฝึกอบรมแล้วนะครับเราก็มีธุรกิจรับเหมาติดตั้งนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำปรึกษาออกแบบติดตั้งได้ถูกต้องตามมาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจจัดจำหน่าย สินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนนะครับปัจจุบันนี้เราก็จะมีเครือข่ายอยู่มากกว่าสามสิบบริษัทกระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับในอนาคตเราจะมีการซื้อขายผ่านระบบเครือข่ายของเรานะครับอีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจดำเนินเรื่องขออนุญาตนะครับ ถ้าผู้รับเหมาติดตั้งไปแล้วนะครับยังขออนุญาตไม่ถูกต้องนะครับเราก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและปรึกษาไปดำเนินเรื่องขออนุญาตให้นะครับสำหรับประชาชนผู้สนใจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอยากจะติดตั้งนะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบริษัทตามเบอร์ได้เลยนะครับ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ถนนทุกสายนะคะ วิ่งสู่พลังงานสะอาดนะคะ วิ่งไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งภาครัฐเองนะคะ ก็สนับสนุนค่ะ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าปี สองพันสามสิบ นะคะ ยอดการผลิตรถยนต์ที่ออกมานะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ธุรกิจ อี วี Charging Station หรือว่าสถานีอัดประจุไฟฟ้า ก็เตรียมที่จะเกิดขึ้นหลายๆ บริษัทหลายๆ องค์กรเข้ามาสู่ธุรกิจ อี วี Charging Station ค่ะ บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรค่ะที่เข้ามารุกตลาด อี วี Charging Station ค่ะ วันนี้นะคะพามาคุยกับ ซี อี โอ ของ ยู เอ ซี ค่ะ คุณชัชพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้น่าจะคึกคักนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยเราชะลอตัวมา สอง ปีแล้ว แล้วก็พอมาปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าภาคธุรกิจเองแล้วก็ภาครัฐบาลเองเนี่ยก็น่าจะเร่งผลักดันกันเต็มที่ที่ให้เศรษฐกิจขยายตัว
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะทางด้านพลังงานเนี่ยนะครับจะมีมิติใหม่ๆหลายอย่าง อย่างเช่นธุรกิจยานยนต์ อี วี เนี่ยก็คงจะเข้ามาในตลาดบ้านเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็ลงทุนตาม ธุรกิจ อี วี ก็จะมาพร้อมกับสถานีอัดประจุ ปลายปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปจับมือกับพันธมิตรเราชื่อบริษัท คิว ที ซี นะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งเป็นบริษัท พี พี ดับเบิลยู อี ซึ่งบริษัทนี้จะไปลงทุนสร้างสถานีอัดประจุสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่มีกำลังสูงๆนะครับ เราก็วางแผนว่าภายใน หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยเราจะขยายให้ได้ถึง ห้าสิบ สถานี นะครับ โดยที่ภายในไตรมาสแรกเนี่ยเราจะเริ่มทำ สี่ สถานีแรกจำนวน สิบสอง หัวจ่าย ตอนนี้ที่วางไว้เนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพทางขอบปริมณฑล แล้วก็ขยายขึ้นไปทางทิศเหนือ นะครับ ไปตามจังหวัดที่เป็นถนนสายหลัก จากกรุงเทพก็อาจจะไปอยุธยาไปนครสวรรค์ขึ้นไปทางเชียงใหม่ อีกรูทหนึ่งเราก็จะไปทางภาคตะวันออกนะครับ ไปทางพัทยาชลบุรีระยอง ซึ่งจะเป็นหับใหญ่ในอนาคตของอุตสาหกรรม อี อี ซี ซึ่งก็จะเป็น business model ใหม่ที่จะเข้ามาเสริมธุรกิจของกลุ่ม ยู เอ ซี นะครับ ทางด้านพลังงานทดแทนพลังงานสะอาด
คือภายใน สอง ปีเนี่ยจะขยายธุรกิจถึง ห้าสิบ station
ครับ
ห้าสิบ สถานีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการรุกธุรกิจใหม่ๆ
ครับ
ด้านของ อี วี Charging Station หรือว่าสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อรองรับคนใช้รถยนต์ไฟฟ้า แล้วธุรกิจอื่นๆล่ะคะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้ได้รับ พี พี เอ นะครับของโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งโรงงานของเราเนี่ยสร้างเสร็จเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ก็คาดว่าภายในไตรมาสแรกเดินเครื่องทดลองจ่ายไฟเข้าระบบได้ ถ้าโครงการที่นั่นเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต่อยอดธุรกิจต่อเนื่องนะครับ จะเป็นธุรกิจทางด้านเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถนำเอาสารปรับปรุงดินจากโรงไฟฟ้าเนี่ยมาทำประโยชน์ต่อเนื่องได้อีกนะครับ คล้ายๆกับที่เชียงใหม่ที่เราทำอยู่แล้ว
ก็จะมี by product ก็คือสิ่งที่ได้จากโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สเนี่ย มาเป็นสารปรับปรุงดิน
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เรามีโรงงานแรกอยู่เนี่ยจะเป็นที่นิยมใช้ในธุรกิจพืชผักที่เป็นออร์แกนิกนะครับแปลงไม้ดอกไม้ประดับ ธุรกิจที่เมืองไทยพยายามจะพัฒนาต่อยอดกันตอนนี้คือธุรกิจทางด้านการปลูกกัญชา ซึ่งสารปรับปรุงดินเนี่ยสามารถเป็นวัตถุดิบที่เอาไปช่วยในเสริมใน value chain ของการธุรกิจของการปลูกกัญชา เพื่อสกัดไปทำยาจะมีประโยชน์เยอะเพราะเราไม่ใช่สารเคมีไม่มีโลหะหนักเจือปน
คือเท่ากับว่าช่วยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีของประเทศไทยได้
ครับ
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ครับทางด้านพลังงานที่เป็น Circular Economy เนี่ยเราก็มีไปร่วมกับ partner ทำเรื่องของการบริหารจัดการขยะ
ค่ะ
นะครับทั้งที่เวียงจันทร์เองแล้วก็ในประเทศเราก็มีโครงการอยู่
คุณชัชพลครับพอเห็น ยู เอ ซี Group เนี่ยรุกธุรกิจใหม่ๆตามเทรนด์โลกตามแนวพลังงานสะอาดแล้วเนี่ยสะท้อนมาที่โลโก้การ rebranding ขององค์กรไหมคะเห็นโลโก้เปลี่ยนไป
ครับใช่ปีใหม่ปีนี้นะครับเราก็เปลี่ยนโลโก้เราเป็นรูปแบบใหม่นะครับก็ทำให้ดูทันสมัยขึ้นนะครับแต่ยังคงลักษณะคล้ายของโลโก้เดิมก็คือตัวลูกโลกกลมๆ
มีคำว่า ยู เอ ซี นะฮะสีของวงแต่ละวงเองเนี่ยมันสื่อถึงอะไรบ้างคะ
สีหลักๆเนี่ยจะแสดงถึงความมั่นคง stability และต่อด้วยความยั่งยืนทำให้ธุรกิจเราพัฒนาไปแล้วก็ทุก stakeholder ทุกภาคส่วนเนี่ยได้รับประโยชน์
ค่ะคือการเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ยก็มาในแนวของสีเขียว
Green Economy ครับ
ตัวสีส้มที่เป็นวงๆนี่สื่อถึงอะไรคะ
ก็จะเป็นเรื่องของ innovation เรื่องของสิ่งใหม่
สะท้อนถึงการรุกธุรกิจใหม่ๆที่
ๆครับ
ยู เอ ซี กำลังทำในปีนี้
ใช่
คือปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นการ rebranding ของ ยู เอ ซี Global นะคะที่สะท้อนถึงรากของธุรกิจนะคะที่มีการขยายวงมากขึ้นไปยังพลังงานสะอาดไปยังเทรนด์โลกนะคะพร้อมกับการ
ครับ ครับ
rebranding ที่โลโก้ที่สดใสมากขึ้นนั่นเอง
สดใสมากขึ้นนะให้ดูเป็นคนหนุ่มกระฉับกระเฉงมีความมั่นคงแล้วก็มีแนวความคิดใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตยั่งยืนก็ต้องดูเรื่องของภาคสังคมภาคชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อม
เอาเป็นว่าได้เห็นการ rebranding แล้วแล้วก็ภายในไตรมาสแรกของปีนี้นะคะภายในมีนาคมปีนี้เราก็จะเห็นธุรกิจ อี วี Charging Station ของ ยู เอ ซี รับยานยนต์ไฟฟ้าเลย
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณที่ได้พูดคุยกันค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันแวะมาที่
ครับสวัสดีครับ
พี ที ที Station สุขสวัสดิ์ขาออกค่ะขับรถมาจะมาดื่มกาแฟนะคะแต่ว่าตอนจอดรถเนี่ยมันรู้สึกเหมือนล้อรถเนี่ยมันไปสัมผัสอะไรนุ่มๆนะคะมันคืออะไรขอดูนิดนึงนะคะ หน้าตาไม่เหมือนแท่งปูนที่เคยจอดรถมันคืออะไรนะคะนี่แหละค่ะวันนี้นัดหมายคุยกันเรื่องเจ้าที่กั้นล้อนี่แหละค่ะกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือรองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เค Polymer คุณชยุทธคุณชยุทธคะมันคืออะไรคะ
อันนี้คือยางกั้นล้อที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับทาง โอ อาร์ ครับ
ทำมาจากอะไร
ยางพาราเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็มีพลาสติกครอบไว้เพื่อความแข็งแรงที่เพิ่มเติม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นที่กั้นล้อรถเนี่ยมันจะเป็นแท่งปูน
ใช่ถูกต้อง
แล้วที่มาของเจ้ายางพารากั้นล้อเนี่ยมันคืออะไรคะ
เป็นการสนับสนุนจากโครงการเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยของทาง โอ อาร์ ครับ ร่วมกับทางบริษัท เอส เค Polymer ก็จัดให้มีการแปรรูป รัฐบาลเนี่ยมีการสนับสนุนให้มีการใช้ยางพาราในประเทศ ทดแทนการประกันราคายางนะครับ เพราะการประกันราคายางเนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่มมูลค่าสนับสนุนให้เกิดการใช้ในประเทศอย่างแท้จริง
แล้วโครงการนี้เนี่ยกี่ฝ่ายคะที่ร่วมมือกัน
โอ อาร์ คือผู้ใช้นะครับ เอส เค Polymer เราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบและผลิต พอหลังจากที่เราผลิตต้นแบบออกมาเสร็จแล้วเนี่ยส่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยให้สหกรณ์กองทุนสวนยางโสตประชาเป็นผู้ผลิตให้ เราก็มีการแปรรูปที่สหกรณ์และสหกรณ์เหล่านี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรจากการยางแห่งประเทศไทย แล้วก็รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้การสนับสนุนทำให้สหกรณ์เนี่ยมีความแข็งแกร่ง สหกรณ์หลาย ๆ ที่ทั่วไปเนี่ยเขาไม่มีโน้ตฮาวในการผลิต บริษัทเราก็เข้าไปให้ทุกอย่างกับกระบวนการของเขา
คือ เอส เค Polymer เนี่ยออกแบบแล้วก็ให้โน้ตฮาวให้ความรู้กับทางสหกรณ์สวนยาง
ใช่ครับ
เพื่อที่จะผลิตเจ้าแท่งยางนี้แหละมาส่งที่ เอส เค Polymer
ครับ โดยที่มีทางบริษัท ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนตัวพลาสติกสีเหลือง จะเห็นชัดเจนเวลากลางคืน
เวลาที่ล้อรถยนต์เนี่ยมาสัมผัสมันก็จะให้ความรู้สึกนุ่มนวล
นุ่มนวลครับ มันมีความปลอดภัย เพราะปกติที่ผลิตจากแท่งปูนเนี่ยมันก็จะมีการแตกหัก ก็อาจจะทำลายตัวหน้ายาง
ราคาเพราะราคาจะเป็นตัวตัดสินว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนมาใช้ยางพาราดีไหม
ไม่แพงเลยครับ ราคาเนี่ยจะใกล้เคียงกับปูนซีเมนต์มาก แต่ว่าใช้งานจากยางพาราเนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงกว่าเยอะครับ
แบบนี้เนี่ยถ้าหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าภาคเอกชนต่างๆเนี่ย
ครับ
หันมาใช้เจ้ายางกั้นล้อที่เป็นจากยางพาราเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือเกษตรกรได้เยอะเลย
อย่างมากเลยครับ ถ้าเปลี่ยนจากปูนซีเมนต์มาใช้ยางตัวนี้เนี่ยจะมีการบริโภคยางถึง สองหมื่น ตันต่อปี
สองหมื่น ตันต่อปี
ครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าได้รับความนิยมหรือว่ามีความต้องการใช้มากน้อยแค่ไหนแต่เป้าหมายหลักก็คือว่าต้องการสร้างความต้องการใช้ยางพารานะคะมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยางกั้นล้อนั่นเอง
ใช่ครับ
ช่วยเหลือชาวสวนยาง
ถูกต้องครับ ประโยชน์ของมันก็คือมีการจ้างงานกระจายความเจริญสู่ต่างจังหวัด
ท่านผู้ชมคะเป็นโครงการดีๆที่น่าส่งเสริมนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะชาวสวนยางพารานะคะก็จะมีมูลค่าเพิ่มวันนี้ขอบคุณมากเลยที่แนะนำให้รู้จักกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอและทาง YouTube ด้วยนะคะ และท่านผู้ชมคะพบกันได้ทางอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงยี่สิบนาทีนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี